ลูกค้าท่านนี้นะคะมีผิวที่แห้งมาก แล้วก็มีการลอกของผิวด้วยนะคะ เป็นสะเก็ดลอกเลย แล้วก็ผิวบางนะคะ เลือดออกได้ง่ายมาก แล้วก็ แต่ว่า โชคดีที่ไม่เคยสักคิ้วมาก่อนนะคะ ก็จะสามารถทำลายเส้นได้นะคะ แต่ว่าการทำลายเส้นให้กับคนผิวแห้ง ผิวบาง ต้องใช้ เข็มที่ พิเศษหน่อยก็คือว่าจะต้องไม่เล็กเกินไป เพราะไม่งั้นเนี่ยความที่มันเล็กมากก็จะทำให้ผิวเนี่ย มีความ บาดเจ็บได้ง่ายนะคะแล้วก็เลือดออกง่าย แล้วก็ความเร็วเนี่ยก็ให้อยู่ที่ช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ป้องกันในการที่จะเลือดออกได้ ง่ายนะคะ ก็คือว่าจะใช้สโตรกที่ 3.3 นะคะ ส่วนเข็มครูพัชจะใช้อยู่ที่ เข็มนี้จะเป็นเข็ม 1 RL นะคะ ความหนาของตัวเข็มจะอยู่ที่ 0.35 นะคะที่ครูพัชใช้ เวลาลงเข็มให้ลงตื้นๆนะคะ ช้าๆนะคะ แล้วก็ ใจเย็นๆนะคะ ลงให้ตื้นอย่าลึก แล้วก็น้ำหนักมือก็จะต้องสม่ำเสมอด้วยนะคะ ลงเส้น นับในใจค่ะ ให้เรารู้ว่าเราลงไปเนี่ยแต่ละช่องที่เราเดินไปเนี่ย กี่ ไปกลับกี่ครั้งนะคะ ก็จะต้องทำให้สม่ำเสมอกัน แต่ว่าตรงกลางเส้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะย้ำ นานขึ้นกว่า เพราะว่าเราต้องการให้ตรงกลางของเส้นเนี่ยมีความสีอิ่ม มากกว่าตรงช่วงโคนและปลายของเส้นนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ ครูพัชจะปล่อยให้ทุกคนได้ฟังเสียงของเข็มของเครื่องนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เพื่อสังเกตเสียงแล้วก็จำเสียงไว้นะคะ พอเราได้เส้นหลักเรียบร้อยแล้วทุกเส้นนะคะ ก็ เช็ดนะคะด้วยน้ำมันนะคะ คือครูใช้น้ำมันมะพร้าวผสมกับวาสลีนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็มาเช็ดทำความ